เอาสวัสดีครับและนี่ผมก็อยู่กับบอยนะครับ B O Y บอย และนี่ผมก็จะไปหาปลา ไปดำน้ำ ไปก็ พี่สองคน นี่เราก็ไปดำน้ำไม่รู้ว่าจะมีปลาหรือเปล่าครับถ้ามีปลาก็ได้ถ้ามีปลาก็ไม่ได้ อันนี้เราก็อยู่ในหมู่บ้าน สวนผึ้งนะครับผม ในนี้ผมก็หาปูหาปลาครับ ไปดูได้ว่าแม่น้ำเล็กเล็กๆเรานี่มีปลาหรือว่าไม่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ก็เราก็มาถึงนี่นะครับ มาถึงเรือโลวันครับ ลงไป วันตะคัดเบ็ดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเนี่ย ตะครับครับผม แม่น้ำเราเล็กๆเนี่ย เราก็วางตะครับเบ็ด เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ เอาติดนะครับติดตัวหนึ่งครับผมเนี่ยเนี่ยครับ ดูได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาดูดีกว่าครับเพราะว่าวางไว้เฉยๆก็พอครับผม นี่นะครับผม ไม่นานเราก็มีแค่เล็กๆอย่างเงี้ยเราก็ห้ามได้ครับผมปลาเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวเราก็ไปทำเราเราก็ไป เราไปข้างล่างครับข้างล่างน้ำมันน้ำมันจะ ลึกกว่านี้อีกนะครับผม ทีนี้เราก็จะดำ จะดำน้ำลงไปครับ จะดำห้ามปลาครับผมไม่ใช่ดำน้ำ แล้วนี่เราก็วัดครับอันดับแรกครับผมอันดับที่หนึ่งครับผมถึงแล้วนะครับ ได้แล้วครับผมเราไปต่อครับอันดับ เดี๋ยวไปต่ออันดับที่สองเลยครับผม นี่ครับผม มันก็มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราไปดูต่อครับอีกที่หนึ่งครับผม เราก็วางตะข่ายเสร็จเรียบร้อยนะครับผม มันก็ได้ มาตัวนึงครับ ปลาสร้อยครับผม ไอ้พวกนี้มันจะเป็นปลาสร้อยอย่างเดียวครับ ในแม่น้ำเนี่ยมีแต่ปลาสร้อยครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับข้างล่างอีกทีนึงครับผมเอาเลยเราก็มาถึงเลยนะครับมันเดี๋ยวเราก็จะดำน้ำลงไปในนี้แหละครับผมข้างล่างเนี่ยขี้เกียจลงไปครับผมเดี๋ยวมีอีกเยอะ เดี๋ยวขี้เกียจรับลมครับ เดี๋ยวเล่นไม่เที่ยวนี้แหละ เราไปดูด้วยว่ามีไหมครับผม โอ้ทุกคนนะครับเดี๋ยวเราก็ยิงแล้วครับผม แล้วก็ได้ ปลาดีมาตัวนึงครับ เนี่ยครับโอ้ ปลาดีครับผมเนี่ยปลาดีครับ โอ้เนี่ยครับเราก็ได้นะครับมันในติดปลาอยู่ครับตะคัดที่ว่าเราดัดเอาไว้นะครับผม เนี่ยครับเดี๋ยวก็เราเก็บตะคัดกันเลยนะครับผม เดี๋ยวเราดูด้วยว่าได้กี่ตัวครับ นี่ก็เราก็ได้ไล่ตัวอยู่ครับผมนะ เดี๋ยวเรามาดูเลยครับมาดูเอาเราเก็บตะคัดกันเลยครับ แล้วนี่เราก็ดึงตะคัดมาแล้วนะครับผมปลาก็ได้มาแค่นี้ครับ มันก็ได้ไล่ตัวอยู่ครับแป๊บเดียวเองครับผมเนี่ยครับ เราก็ได้มาสี่ห้าตัวครับผมเราก็ไปแก้กันเลยครับผม ดูเร็วนะ
ดูพะเยลี
และนี่เราก็ดับปลาเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวนี้จะเราก็จะย่าปลานะครับผมแล้วก็กินข้าวครับ ทีนี้เราก็มากินข้าวกันเลยครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมช่วยกดไลค์กดติดตามด้วย
และดู เลอะมีอะไร ดูมันชั่ว